การบีบอัดและแบ่งไฟล์ออกเป็นส่วนๆโดยใช้โปรแกรม WinRAR ทำดังนี้ เลือกไฟล์ที่เราต้องการแบ่ง จากนั้นคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มเข้า ตั้งชื่อไฟล์ที่ต้องการ เลือกรูปแบบเอกสารคือจะเป็นไฟล์จุด RAR หรือว่าเป็นไฟล์จุด zip วิธีการบีบอัดในที่นี้เพื่อความรวดเร็วในการนำเสนอวิดีโอผมจะใช้แบบเก็บเฉยๆ คือจะไม่มีการบีบอัดไฟล์เพื่อความรวดเร็ว ในส่วนของแยกไฟล์เป็นส่วนๆไบต์ให้ป้อนจำนวนตัวเลขที่เราต้องการแบ่งเช่น แบ่งออกเป็นส่วนละ100เมกะไบต์เท่าๆกัน ก็ใส่ตัวเลขเข้าไปคือ 100 และตามด้วย MB ตัวใหญ่ แล้วคลิกปุ่มโอเค จะเห็นว่าเอกสารจะมีการแบ่งออกเป็น part 1 part 2 part 3เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ที่เราได้แบ่งออกมาแล้ว ในการที่จะแจกหรือว่านำไปให้ผู้อื่นนั้นจะต้องนำไฟล์ทั้งหมดไปแจกให้ครบ นั่นก็คือให้ครบทุกๆ part